สวัสดีค่ะ นี่เช้านี้ เมื่อเช้าทานคอลลาเจนไปละ อันนี้คือโปรสตาร์บวกกับอีโมนานะคะ สู่เวลาสุทานนะสุจะทานแบบ ขี้เกียจแยกอะสุก็ผสมไปเลย บางทีถ้าวันไหนสุแบบรู้สึกไม่ถ่ายท้องสุก็จะใส่ไฟเบอร์ บี ซี ไฟเบอร์ไปด้วยนะคะ ทานดีมาก ตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ทานก่อนเฮ้ย ผมงอก เดี๋ยวเปิดก่อนอึ๊บ นี่ไง เห็นปะ อร่อยมากค่ะ เห็นไหม บอกตรงๆเลยนะว่า ตั้งแต่มีอาหารตรงเนี้ยมันชีวิตเป็นง่ายมากเลย ไม่ต้องทำกับข้าวเลย ตื่นมาก็ทำกินนี่แหละ <laughs> ง่ายๆ มันสบายไง สะดวก มีคนถามว่า ถ้ามีใครถามดีกว่า ถ้ามีใครถามว่าทำไมถึงต้องกิน โปรโปรตีนที่ ที่บริษัทเรา ซึ่งโปรตีนบริษัทเราชื่อโปรสตาร์เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะมีความต่างไง มีใครเคยเห็นไหมคะว่า ในผลิตภัณฑ์หนึ่งซองเนี่ย สินค้าที่เอามาจาก มาใส่ผสมนะ ingredient ของมันอะ มันมีส่วนผสมอะไร ที่สุมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยอร่อยกว่าที่อื่น รสชาติเนี่ยผ่านเลย สุสังเกตนะ ตัวเองก็ทานโปรตีนมาเยอะมาก ใน Lazada ในเพจต่างๆเยอะค่ะ บางยี่ห้อเลี่ยน <laughs> ไม่เอ่ยชื่อเนาะ บางยี่ห้อไม่อร่อย บางยี่ห้อกินเข้าไปก็ไม่ได้ลด เราก็เลยมีความรู้สึกว่า แล้วเรากินเข้าไปมันจะมีโทษไหม เพราะว่ามันไม่ได้เห็นผลในสิ่งที่เราเห็นไง แต่ที่นี่เราก็มานั่งคิดที่ทำไมมันดีกว่าที่อื่น เรายิ่งมาเรียนรู้ มาฟังคุณหมอ มาฟังท่านอาจารย์ณัฐวัฒน์ มาเรียนรู้ในซูม เรามาอ่านนั้น อ่านแล้วก็เรียนรู้กับพอเราทำความเข้าใจเขาว่า โอ้ มันไม่แปลกเลยอะ ที่เขาบอกของดีอะ มันต้องมีเหตุผลเนาะเรื่องราคา ของถูก มันก็ต้องมีเหตุผล บางยี่ห้อ มีค่ะ ประเภทกล่องหนึ่งสี่ห้าร้อยมี แต่มันไม่เห็นผล กินเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้รู้เรื่องไง แต่ของเราเนี่ย ส่วนผสมมันเกรดพรีเมียมจริง ที่ถูกไปศึกษาเนาะ ตัวนี้มีโปรตีนทั้งหมดตั้งยี่สิบเอ็ดกรัมในหนึ่งในหนึ่งซองนะคะ แล้ววัตถุดิบของในเรื่องของ วิตามินต่างๆยี่สิบกว่าแร่ธาตุ มันทำให้โอ้โหมีหน้าเรากินเราถึงไม่เหี่ยว และที่สำคัญมีไฟเบอร์ใส่เข้าไปด้วย เป็นไฟเบอร์ของญี่ปุ่นเลยนะคะ ทำให้เรากินเข้าไปก็ ท้องไม่ผูก โปรตีนบางบางทีก็ท้องผูกนะ ใช่ และอีกคือยังมีตัวเขาเรียกว่าอะไร <coughs> โปรตีนจากพืช ซึ่งโปรตีนจากพืชเนี่ยเอามาจากอเมริกาเลย เห็นไหมคะ สินค้าแต่ละตัวมันเกรดพรีเมียม ซึ่งเป็นสอดสอดแทรกคือของต่างชาติหมดเลย ข้างในของต่างชาติหมดเลย และที่สุชอบอีกอย่างคือว่า แม้แต่ผงโกโก้จะจากเนเธอร์แลนด์เลยอะ ดูดิ คัดสรรมาอะ แต่ละตัวตัวเอามาจากกี่ประเทศอะนะคะ แล้วยังมีโปรตีนจากข้าวอีกนะ ที่มาจากฝรั่งเศส สุดชอบมากๆ อีกอย่างคือน้ำมันพร้าว ใครรู้ส่วนผสมของน้ำมันพร้าวมั้งสุเคยน้ำมันพร้าวสกัดเย็นมากินเลยนะ แต่อันเนี้ยเขาใส่ไว้ในเนี้ย นี่สูถึงบอกนะขั้นเทพมาก วัตถุดิบต่างๆ เกี่ยวกับพวกสินค้านี้มันเกรดพรีเมียมจริงๆ แร่ธาตุต่างๆ ก็มาจากอินเดีย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พี่คิดว่าการที่เราทำแบบเนี้ย ถ้าเรามาทำเองอะใช้ซองกล่องนะมัน มันมากมายเลยนะ เราเอามาทำไม่ได้หรอก แต่ที่นี่นะ มีโรงงานเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานมาก ผลิตให้กับพวกเราปริมาณที่มาก ก็เลยสามารถกดราคาได้ราคาแค่เนี้ย ราคาแค่แบบถูกมากอะเราไปซื้อของกินนะ บอกตรงนะวันๆบางทีสมมติเป็นพันนะ <laughs> สามมื้อเนี่ย แต่พอมากินตรงเนี้ยโอ้โหประหยัดไปเยอะเลย ถ้าเราเข้าใจนะ ตรงนี้มันน่ากินมาก เอาไว้ติดบ้านเลย เพราะบางทีเราไปซื้อของอย่างอื่นเนี่ย บอกได้เลยนะคะ บางทีก็มีสารเร่งเนื้อแดง <laughs> สารพิษจากการฉีดยาฆ่าแมลง บางทีจะซื้อไม่ต้องอะไรแค่มะเขือเทศเนี่ยจะกินให้มันได้สารอาหารวิตามินครบเนี่ย ยังต้องแบบกินเป็นกองๆเลยอะแล้วก็กากทั้งนั้นเลย ได้มานิดเดียว แต่อันนี้เขาสกัดให้เราหนึ่งซองแล้วอะสูตรถึงบอกนะคะ ทานเลยค่ะโปรตีนเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวโปรตีนของโปรสตาร์นี่สุดยอด แล้วยิ่งใส่อิโมนาเข้าไปด้วยนะเนี่ยสุผิวเปลี่ยนแล้ว บอกได้เลยว่าที่นี่สุดยอดใครที่เห็นสุขครั้งแรกของการทำทำบริษัทที่สตาร์ชีประมาณเดือน สิงหาหรือกันยาสุลืมแล้วสุสุว่าสุดำนะแล้วก็อ้วนอะแต่วันเนี้ยสุว่าสุผอมลงเมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก สี่สิบสองจุดเก้าอ่ะก่อนทานกินตอนก่อนทานข้าวประมาณตีสามตอนที่สุมาอยู่ที่นี่สี่เก้านี่สี่แปดจุดแปดอะเกือบสี่เก้าอะอาจจะลงเหมือนไม่มากเท่าคนอื่นไปสิบโลหกโล แต่ว่าสุสุเตี้ยไง <laughs> สุอย่าพูดเตี้ยสุตัวเล็กไงมันก็ทำให้รู้สึกว่า มันก็ลงไปเยอะเนี่ยนี่เพิ่งตื่นชุดนอนหน่อยก็จะแบบมันก็ผอมลงอะก็เลยแบบทานนะคะ เพื่อชีวิตที่มีระดับเพื่อสุขภาพที่ดี ตัวนี้ดีมากๆ ทานเข้าไปเลยค่ะ สินค้าดีทุกตัว แต่ตัวนี้ขาดไม่ได้จริงบ๊ายบายโปรสตาร์เพื่อชีวิตที่มีระดับ <laughs>